ค่ะมาพบกับเมนูวันนี้เป็นก๋วยจั๊บญวนนะคะ นี่คือน้ำซุปนะคะ
น้ำสต๊อกด้วย
น้ำสต๊อกซุปด้วยนู่นนี่นั่นค่ะ เยอะมากค่ะ ตีนไก่เลือดไก่ชิ้นไก่หัวไชเท้า
ก็คือเอาตัวนี้แหละมาเป็นน้ำที่เราต้องต้มลงไปกับนี่ครับ
เดี๋ยวจะให้มาดูนะคะ โอ้ใส่ลงไปแล้วค่ะ ตอนนี้คือแบ่งออกมา
ยกเลย ยกมานี่ตักจากตรงนี้นะครับ น้ำซุป เติมใส่ไป อันนี้เมื่อกี้ใส่เส้นไปแล้ว
ใส่เส้นไปแล้วใช่ไหม
ไปดูผู้จัดการถ่าย
เดี๋ยว
ก็จะคนไปเรื่อยๆ
นี่จะเป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ คนอื่นเขากินใส่หอมเจียวนะคะ แต่เรากินใส่กระเทียมเจียวค่ะ ความชอบไม่เหมือนกันเนาะ ความชอบไม่เหมือนกันค่ะ นี่คือพริกผัดน้ำมันค่ะ แบบไม่ต้องให้สุกมากให้กรอบมากนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ใส่เส้นลงไป อันนี้เป็นของเสียนะคะ เราทำทีละจานทีละจานนะคะ
เหมือนร้านอาหารไอ้ร้านที่เขาขายเลย
หม้ออาจจะดูอย่าเพิ่งนำมาหม้อนะคะ เพราะหม้อทำกับข้าว นี่ค่ะมาแล้วนะคะ นี่ช่วยประมาณนี้นะคะ ก๋วยจับญวน มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เราก็มานั่ง ชิม อยู่ตรงนี้ผู้จัดการเป็นยังไงบ้างคะ
เข้มข้นมากเลยค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
ยังไม่สวัสดีท่านผู้ชมเลย
ไม่ต้องใส่ สวยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องบอสสวัสดีครับให้แม่ก่อน
สวัสดีครับ
ยกมือด้วยลูกยกมือด้วยคนเก่งครับเก่งมาก
ไม่ต้องปรุงเยอะเลย
ไม่ต้องปรุงเยอะเหรอคะ
นัว
อย่าอวยกันเองนะคะ
จริงๆ ถ้าไม่อร่อยก็ไม่อร่อย
ดูสีนะคะ โอ้โห
น่ากินมาก
ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่เนาะ
มันเหนียวอยู่นะ
ไม่ชอบเหนียวมาก
เฮ้ย
นี่ก็คือถั่วงอก โอเคค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ